อาหารที่เป็นด่างเนี่ยทำให้เราห่างไกลจากเนื้อร้ายได้จริงเหรอ ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าในร่างกายของเราแต่ละส่วนเนี่ยเขาจะมีความเป็นกรดด่างไม่เท่ากัน และมันก็จะไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ ถ้าน้ำย่อยของเรามีความเป็นกรดไม่เพียงพอเราก็จะย่อยอาหารได้ไม่ดี นั่นจะตรงกับที่เขาแนะนำไว้เสมอว่าไม่ดื่มน้ำระหว่างทานอาหารเพราะจะทำให้ความเป็นด่างในกระเพาะเพิ่มขึ้นจะเข้าใจเรื่องของเนื้อร้ายเนี่ยเราต้องไปดูที่เซลล์ของเขากัน เพราะเมื่อเราเทียบกับเซลล์ปกติเจ้าเซลล์เนื้อร้ายเนี่ยจะกินน้ำตาลกลูโคสมากกว่า ก็เพื่อที่จะให้มันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ยืนยันจากการทดลองนี้เลยค่ะที่ให้น้ำตาลกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือด บริเวณที่ไม่ควรจะมีสีแต่ดันมีสีคือบริเวณที่ก้อนเนื้อร้ายอยู่ราวกับส่งสัญญาณว่ามันปลื้มปิติที่ได้กินน้ำตาลที่มันชอบ ทีนี้กลับมาที่อาหารกรดด่างกัน เราเชื่อว่าเจ้าเนื้อร้ายเนี่ยชอบอยู่สภาวะแวดล้อมที่เป็นกรด ดังนั้นเราจึงควรที่จะเลือกอาหารที่มีความเป็นด่าง นั่นก็ใช่แล้วถ้าเรากำลังพูดถึงอาหารแปรรูปน้ำตาลสูงแบบนี้ ทีนี้เนื้อสัตว์เองเนี่ยก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่ทำให้เกิดกรดในร่างกายเพิ่มขึ้นเช่นกัน แต่จริงแล้วเรากำลังพูดถึงเนื้อติดมันที่